เพราะฉะนั้นเรื่องเขากระโดงต้องพิสูจน์กันเป็นรายแปลง
ใช่ครับ
หลักเป็นอย่างนี้
ใช่ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ ถ้าเกิดผมพูดเนี่ยเขาต้องบอกว่าผมเข้าข้างสวที่กำลังถูกตรวจสอบเรื่องหัว
อืม อ่า หัวสว
เรื่องหัวเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับ
อืม
ผมคิดว่าผิดก็ต้องว่ากันตามผิดถูกว่ากันตามถูก
ครับ
แต่องค์กรที่ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างแท้จริงที่กฎหมายให้อำนาจ คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กกต ครับ
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องมีความแข็งแรง
อืม
จะต้องมีความตรงไปตรงมาในการทำหน้าที่แล้วก็ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างโดยเร็วที่สุดผมไม่เห็นด้วยที่ DSI จะไปทำเรื่องนี้
แต่มันมีอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินด้วยไงฮะ
ผมคิดว่าเป็นองค์คาพยพที่ ผมสมมติอีก เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า DSI สอบแล้วมีเรื่องการ
อ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงิน
อ้างยี่เนี่ย โดยความเป็นจริงและกกต.ตรวจสอบเป็นหลักเป็นประธานในการตรวจสอบ
อืม
เชิญ DSI มาเชิญฟอกเงินมา
มาช่วย
สมมติถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วปุ๊บมีการหัวจริง
อืม
2มีกรณีของการมี
ฟอกเงินกัน
ฟอกเงินซ่องโจร
อืม
กกต.มีหน้าที่ในการนำข้อมูลในการที่ตนเป็นประธานในการสอบสวนเนี่ยไปมอบ DSI DSI
ทำเรื่องนี้นะครับ
มอบเรื่องนี้ไหมอยู่ในอำนาจไหมปปง.ไปดูเรื่องนี้มีความผิดไหม
อืม อืม
ไปแจกคดีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อ๋อแจกไปหลังจากตรวจสอบแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าเขาต้องทำหน้าที่เป็นประธานก่อนพี่ปูรู้ไหมครับว่าที่มีประสบการณ์เพราะอะไรเราเจ็บปวดมากสสประชาธิปัตย์โดน
ประธาน อืม
DSI สมัย รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์
พิธาริสหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
พิธาริส
กรณีบริจาคเงินให้กับพรรค 20,000 โดยการหักผ่านบัญชีจ่ายจากสภามาที่พรรค
อ่า หักเงินเดือนเลยอ่ะ
องค์กรที่ตรวจสอบคือคณะกรรมการการเลือกตั้งคือนายทะเบียนพรรคการเมือง
ครับ
แต่ขณะนั้นเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปบรรจุเป็นคดีพิเศษ
อืม
เราก็สู้นะครับ
ครับ
สู้จนกระทั่งว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ ชนะคดีเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าเรื่องนี้อำนาจของใครเป็นอำนาจของคนนั้นกฎหมายระบุไว้แล้วศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามีคนไปร้องว่าการฮั้วสวของกรณีของคุณอนุทินมีส่วนร่วมในการเกี่ยวข้องที่ยกคำร้องศาลรัฐธรรมนูญกองเชียร์อีกฝ่ายนึงก็มาด่าศาลรัฐธรรมนูญว่าศาลรัฐธรรมนูญไปช่วยฝ่ายนู้นหรือเปล่ายกคำร้องเรื่องนี้
อืม อืม อืม
แต่ความเป็นจริงแล้วศาลบอกว่า ให้ไปดำเนินการตามขั้นตอนที่
ครับ
ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อืม
อันนี้หนึ่งเรื่องนะครับ
อืม
เรื่องคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ ปี 53 คนที่ตั้งต้นสอบเรื่องนี้คือ DSI
ครับ
อันนี้แหละครับคือที่ผมอธิบายเนี่ยผิดฝาผิดตัวครับซึ่งอยากให้มาอยู่ในกระบวนการทั้งหมดว่าเมื่อกฎหมายกำหนดอะไรแล้วเนี่ยก็เดินตามกระบวนการดีกว่า
ผิดฝาผิดตัวจริงๆ อืม ครับ
มันก็เป็นช่องทาง
พอพูดเขากระโดงคนก็ต้องพิมพ์คำว่าเอาพายขึ้นมาเอาพายนี่ชัดเจนแล้วว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วมันจะต้องยังไงต่อคนก็แบ่งขายเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยบ้างเป็นสนามกอล์ฟบ้างเป็นสโมสรไปบ้างแล้ว
ผมว่า อันนี้ผมตอบสั้นๆนะครับ
อ่า
อันนี้ทำได้เร็วกว่าที่ดินเขากระโดงเยอะเลยครับ
ฮะ
เพราะว่ามันชัดเจนทั้งหมดแล้วตอนที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้ซื้อแยกแปลงย่อยๆมา
ซื้อแปลงใหญ่
ซื้อแปลงใหญ่เลย
ซื้อทั้งแปลงใหญ่
ครับซึ่งอันนี้ผมว่ากระบวนการต่างๆรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ก็นอกจากต้องทำเรื่องนี้แล้วทำเขากระโดงให้เกิดความ
ครับ ชัดเจน
ชัดเจนด้วย
ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับสองเรื่องนี้ต้องเดินควบคู่ไปด้วยกัน
ครับ